เรื่องเมื่อเด็กชายอยากครองอำนาจ
กลิ่นอับชื้นของน้ำโสโครก และดินเปียกชื้นโถมเข้าปะทะ ใบหน้าของลิโอโนราทันทีที่อาเธอร์ดึงเธอลงมาจากทางลับใต้แท่นบูชา ชุดเจ้าสาวที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และอำนาจ ตอนนี้เป็นเพียงผ้าแพรหนักอึ้งที่เปรอะเปื้อนโคลนสีน้ำตาลดำและเปียกชุ่มไปด้วยหยดน้ำจากเพดานอุโมงค์ เสียงฝีเท้าของทหารองครักษ์และเสียงไร่เวทมนต์จากด้านบนดังแว่วมาอย่างต่อเนื่อง อาเธอร์จับมือของลิโอโนราไว้แน่น เขานำทางเธอด้วยความชำนาญในความมืดที่แทบจะมองไม่เห็น เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาต้องซ่อนตัวอยู่ในระบบระบายน้ำของเมืองหลวง ระวังทางซ้ายพะยะค่ะ อาเธอร์กระซิบ เสียงของเขาแหบพร่าจากการใช้พลังอย่างรุนแรงในการสร้างกำแพงน้ำแข็งที่โบสถ์ ลิโอโนราพยักหน้าเงียบๆ เธอไม่มีเรี่ยวแรงจะตอบ ในห้วงความคิดของเธอเต็มไปด้วยภาพของพี่ชาย ใบหน้าที่เย็นชาขององค์จักรพรรดิ การกล่าวหาที่รุนแรง และรอยยิ้มที่เหนือกว่าของอาร์ชเมจ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในอุโมงค์เป็นเวลาเกือบ1 ชั่วโมง จนกระทั่งเสียงไล่ล่าค่อยๆ จางหายไป อาเธอร์ตัดสินใจหยุดพักในช่องว่างแคบๆ ที่มีตะแกรงระบายอากาศขนาดเล็กเหนือหัว ช่องว่างนี้ทำให้มีแสงสลัวๆส่องเข้ามาจากถนนด้านบน เขาวางแผนจะรอจนกว่าจะถึงรุ่งเช้า และใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายของตลาด เพื่อหลบหนีออกจากกำแพงเมือง การตระหนักถึงสภาพการ ลิโอโนราทรุดตัวลงพิงผนังอิฐเย็นเฉียบ ชุดเจ้าสาวของเธอฉีกขาดที่ชายกระโปรง และกระดุมบางส่วนหลุดออก ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยฝุ่น และคราบน้ำตาที่ถูกปัดออกอย่างหยาบคาย เธอไม่ใช่เจ้าหญิงอีกต่อไป แต่เป็นเพียงผู้หญิงที่กำลังหวาดกลัว อาเธอร์นั่งลงข้างๆเธอ เขากำลังตรวจดูบาดแผลเล็กน้อยที่แขนของเธอที่เกิดจากการชนระหว่างการหลบหนี ผมขอโทษพะยะค่ะ อาเธอร์พูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนที่สุด ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะกล้าทำในโบสถ์ ลิโอโนราเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามนับพันที่อัดแน่น คุณมีเวลาโกหกฉันอีกไหมอาเธอร์ เธอถาม เสียงของเธอไม่ได้แสดงความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าของการถูกทรยศ ทั้งหมดนี้การติดต่อกับกลุ่มวาลเดเรียน มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนการของคุณใช่ไหม นี่คือจุดแตกหักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อาเธอร์รู้ดีว่าเขาต้องเลือกระหว่างการรักษาความหวาดระแวงไว้ หรือการเปิดเผยความจริงทั้งหมด อาเธอร์ดึงกำไลข้อมือที่สวมอยู่ใต้แขนเสื้อออก มันคืออุปกรณ์เวทมนต์เล็ก ๆ ที่ทำให้เขาสามารถดึงดูดพลังงานเวทมนต์จากบรรยากาศรอบตัวมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว เขาทิ้งมันลงบนพื้นอย่างไม่ใยดี แล้วหันมาสบตาลิโอโนรา ผมจะไม่โกหกอีกแล้ว อาเธอร์กล่าว ใช่ ผมได้ติดต่อกับผู้ต่อต้าน ลิโอโนราหลับตาลงอย่างเจ็บปวด เหมือนกับว่าคำพูดของเขาเป็นมีดที่กรีดเข้าไปในหัวใจของเธอ แต่ผมไม่ได้ติดต่อเพื่อโค่นล้มบัลลังก์อาเธอร์รีบอธิบาย ผมติดต่อพวกเขาเพื่อทำลายระบบที่ทำให้พวกเราต้องตกเป็นเบี้ย ในตอนแรกเป้าหมายของผมคืออำนาจ ผมต้องการแต่งงานกับคุณเพื่อที่จะได้นั่งอยู่ในสภา และแก้แค้นสังคมที่ปฏิเสธผมมาตลอด เขาหยุดไปครู่หนึ่งซึ่งเจ็บปวดกว่าความแรก ผมได้ใช้ความสัมพันธ์กับมาดามเอสเธอร์ในสลัม ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มใต้ดินที่ติดต่อกับวาลเดเรียน เพื่อให้ผมเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการค้าคริสตัลพลังงานผิดกฎหมายของดิวค์อัลแบร์ อาเธอร์สารภาพ ผมใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อเข้าถึงดิวค์และเพื่อพิสูจน์คุณค่าของผมต่อคุณ ทุกอย่างมันเป็นกลยุทธ์ จนกระทั่ง อาเธอร์เอื้อมมือไปจับมือที่สั่นเทาของลิโอโนรา จนกระทั่งวันที่เราทำงานด้วยกันอย่างแท้จริง เขากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วันที่ผมเห็นความปรารถนาของคุณที่จะเปลี่ยนแปลงจักรวรรดิอย่างแท้จริง วันที่ผมเห็นคุณยืนหยัดต่อต้านดิวค์แอลแบร์อย่างกล้าหาญ วันนั้นผมรู้ว่าผมไม่ต้องการอำนาจที่ได้มาจากการทำลายคุณ แต่ผมต้องการอำนาจที่ได้มาจากการยืนอยู่เคียงข้างคุณ เพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมรักคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ในโบสถ์วันนี้ตอนที่องค์จักรพรรดิทรยศเรา ผมรู้ว่าผมเลือกคุณพะยะค่ะ ไม่ใช่บัลลังก์ ลิโอโนรามองใบหน้าของเขาอย่างตั้งใจ เธอเห็นความจริงใจที่เปล่งประกายในดวงตาของเขา ไม่มีความเย็นชาของนักวางแผนเหลืออยู่ มีเพียงความหวาดกลัวและอ่อนโยน คุณใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดและกลยุทธ์มาตลอดอาเธอร์ ลิโอโนราพูดด้วยน้ำเสียงที่เศร้า แต่ฉันเชื่อในแสงที่ฉันเห็นคุณสร้างขึ้นในโบสถ์วันนั้น แต่ตอนนี้เราสูญเสียทุกอย่างแล้ว การตระหนักถึงความสูญเสีย คำว่าสูญเสียทุกอย่างก้องอยู่ในหูของอาเธอร์ เขาเป็นคนฉลาดหลักแหลม แต่เขาถูกล่อให้ติดกับดักในวันที่มีความสุขที่สุด ไม่พะยะค่ะ อาเธอร์กล่าวอย่างช้าๆ เรายังมีชีวิตอยู่ และเรายังมีกันและกัน แต่ความเป็นจริงนั้นโหดร้าย ชื่อเสียง พวกเขากลายเป็นกบฏที่ถูกตามล่า ข้อกล่าวหาขององค์จักรพรรดิถูกประกาศต่อสาธารณะไปทั่วเมืองหลวงแล้ว ทรัพย์สิน ไม่มีเงินสด ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีบัตรประจำตัว อาเธอร์ทิ้งเวทมนต์อำนาจทั้งหมดไว้เพื่อการหลบหนีที่รวดเร็ว พันธมิตร อาร์ชเมจเรียว เป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด องค์จักรพรรดิถูกควบคุมไว้แล้ว บิชอปวอร์เรน และสภาขุนนางจะอยู่ฝ่ายผู้มีอำนาจ ลีโอโนราถอดรองเท้าส้นสูงที่เต็มไปด้วยโคลนออก เธอเงยหน้ามองชุดเจ้าสาวที่หนักอึ้ง ชุดนี้มันคือหลักฐานการแต่งงานที่ถูกหักหลัง เธอถอนหายใจ ฉันทนเห็นมันไม่ได้อีกแล้ว อาเธอร์เข้าใจ เขานำผ้าคลุมเวทมนต์สีดำที่เขาใช้ปิดบังตัวเองในอดีตออกมาจากกระเป๋าที่ซ่อนไว้ และมอบให้เธอ เปลี่ยนมันซะ เขาพูดอย่างนุ่มนวล จากนี้ไปคุณไม่ใช่เจ้าหญิง แต่เป็นผู้หญิงที่ต้องเอาตัวรอด ลีโอโนราเปลี่ยนชุดอย่างยากลำบากในความมืดมิด เธอถอดเครื่องประดับทั้งหมดออก แหวนมั่น ต่างหู สร้อยคอ และวางมันไว้บนพื้นโคลน ทิ้งมันไว้ไม่ได้พะยะค่ะ อาเธอร์พูด พวกมันคือเงินทุนเดียวที่เรามี ลีโอโนราหยิบเครื่องประดับเหล่านั้นขึ้นมาด้วยความรู้สึกขยะแขยง แต่เธอรู้ว่าอาเธอร์พูดถูก เราจะไปที่ไหนกัน เธอถาม ไปหามาดามเอสเธอร์ในสลัมพะยะค่ะ อาเธอร์ตอบ เธอไม่ชอบผม แต่เธอเกลียดจักรวรรดิมากกว่า และเธอคือคนเดียวที่สามารถให้เส้นทางลับ และเอกสารปลอมที่เราต้องการได้ แสงสลัวยามเช้า ขณะที่แสงแรกของรุ่งเช้าเริ่มส่องผ่านตะแกรงระบายอากาศ อาเธอร์และลีโอโนราก็พร้อมที่จะเดินทางต่อ ลีโอโนราอยู่ในชุดคลุมสีเข้มที่ดูคล้ายชุดนักบวชที่อาเธอร์ให้มา อาเธอร์ใช้กริชขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าของเขา ตัดผ้าแพรที่หลงเหลือของชุดเจ้าสาวมาสองชิ้น เขาหยิบผ้าชิ้นหนึ่งมาผูกไว้รอบข้อมือของเขา อีกชิ้นหนึ่งผูกไว้ที่ข้อมือของลีโอโนรา นี่คือสิ่งที่สำคัญกว่าแหวนหมั้นพะยะค่ะ อาเธอร์กล่าว มันคือคำมั่นสัญญาแห่งการเอาตัวรอด ผมสาบานว่าผมจะนำคุณออกจากความมืดนี้ แล้วพาคุณกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ในฐานะเจ้าหญิง แต่เป็นผู้หญิงที่ต้องเอาตัวรอดที่จักรวรรดิสมควรได้รับ ลีโอโนรายิ้มอย่างอ่อนโยน เธอเพิ่งผ่านความเจ็บปวดของการทรยศและการสูญเสียมา แต่ในดวงตาของอาเธอร์ เธอเห็นความรักที่ปราศจากความทะเยอทะยานทางอำนาจอย่างแท้จริง ฉันก็สาบาน ลีโอโนราตอบ ฉันจะใช้ปัญญาของฉัน และสัญชาตญาณของเจ้าหญิงของฉัน เพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายของเรา ไม่ใช่แค่ผู้ติดตาม แต่เป็นคู่หูที่เท่าเทียมกัน พวกเขาลุกขึ้นยืน พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความมืดมิด และโลกภายนอกที่กำลังตามล่าพวกเขา อาเธอร์ยื่นมือของเขาออกไป ลีโอโนราจับมือเขาไว้ เราไปกันเถอะภรรยาของผม ไปกันเถอะสามีของฉัน ทั้งสองเดินออกจากอุโมงค์ระบายน้ำสู่แสงสว่างที่อันตรายของเมืองหลวง ที่เต็มไปด้วยทหารองครักษ์และป้ายประกาศจับกุม นี่คือการเดินทางที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของพวกเขา
เขียนโดยคุณ PPP 101 ให้เสียงด้วย AI ถ้าคุณอยากอ่านก่อน สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้